นโดนีเซียมากๆเลยครับนะ โอ้ยมาแบบ เป็นขบวนเลยทุกคน ชาวอินโดนีเซียนะครับนี่นะ ว้าว เห็นบ่ สุดยอดจริงๆครับผม มาแล้วชาวอินโดมาบุกท่าเรือไอคอนสยามแล้วทุกคน สุดยอดนี่ เห็นบ่ป๊า สุดยอดจริงๆครับผมชาวอินโดมาแล้วครับผม
Ladies and gentlemen, welcome to Chao Phraya Princess Cruise. We will warmly take care of you with our best service.
ครับสบายดีสวัสดีครับ อันนี้ เรือพิเศษที่หกนะครับผม ว้าวทุกคน โอ้โห ลงเรือแล้วทุกคน ว้าว เต็มเลยทุกคนเลย นี่เจอเคยผู้ไทยนะนี่นะ เห็นบ่ทุกคน เจอเคยผู้ไทยนะครับนี่ โอ้เห็นบ่ ท่าเรือไอคอนแทบแตกอีกแล้วทุกคน อ๋อนี่บอลหลบฝนนะครับผมอืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเคยผู้ไทยป้าไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยครับ สบายดีเอฟ สบายดีอืมอืม
เนี่ยฝนตกก็
ฝนตกไม่กังวลเลยไม่กังวลกับฝนเลยเนาะ นี่เพราะว่ามันมีอันทำอุโมงค์เนาะ อุโมงค์อันเอ่อทางเดินนี่พี่น้อง มาจากไอคอนสยามเลยเนาะ เออพี่น้องเอ้ย สุดจริงๆเลยพี่น้อง เด็ดๆร้อนๆเลยทุกคน นี่แหละเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมาเยอะขนาดนี้นะครับผม นี่เห็นบ่ ลงเรือแล้วครับผม ว้าว นี่นางฟ้านะครับผม นางฟ้าสาวสวยน่ารักครับผม มาต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ นี่เห็นบอทุกคนพากันลงเรืออู้หู ไม่น่าจะเชื่อเลยว่าจะเยอะขนาดนี้ เมื่อกี้ไปแล้วสองเนาะยังอีกลำที่สามทุกคน ยังมาอีกคึกคักเลยทุกคน ว้าว นี่เห็นบ่ น่าเป็นท่องเที่ยวชาว อินเดียหรือเปล่านะครับผม โอ้โหมาแบบ ไม่หยุดเลยทุกคน แม้ว่าฝนตกเขาไม่กังวลแบบหน้าฝนเลยนะครับนี่นะครับ ว้าว สุดยอดจริงๆครับผม นี่พากันต่อแถวกันเลยทุกคนเลยว้าว เห็นบ่ต่อแถวกันเลยทุกคน นี่เห็นบ่พากันต่อแถวลงเรือนะครับ สุดยอดจริงๆว้าว ท่าเรือไอคอนท่าเรือไอคอนสยามแทบแตกอีกแล้วพี่น้องครับ มากัน ทุกชั่วโมงทุกนาทีเลยทุกคนเลย อันนี้ลำที่สามนะครับนี่ ลำที่สามยังคึกคักเลยทุกคนมาแบบไม่หยุดเลยทุกคน ว้าว มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นครับผม โอ้โหมีแต่คนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเห็นบ่เจ้าหน้าที่คนไทยเขามาต้อนรับอย่างดีมากๆครับผมอันนี้เอาเด็กๆเนาะ แบบในรถเข็นเนี่ยทุกคน โอ้ ว้าว มา เจ้าหน้าที่ไทยมีน้ำใจมากๆเลยทุกคนเลย โอ้ นี่ครับ อ่า นี่เป็นสาวอินเดียนะครับผมเนาะ หลายๆประเทศนะครับ นี่แหละใครๆก็อยากจะมาเที่ยวเมืองไทยทั้งนั้นนะครับผม มีนางฟ้าต้อนรับอย่างดีมากๆเลย สาวอินเดียจริงๆทุกคน ว้าวมากันถ่ายรูปกันนะครับ นี่ต่อแถวเลยครับทุกคนระเบียบของนักท่องเที่ยวนะแล้วก็พี่น้อง ชาวไทยนะครับผมมาจัดระเบียบอย่างดีมากๆเลยนะครับผมนะ ว้าว นี่พาลูกพาหลานมาเที่ยวทุกคน อุ้ยลูกเด็กๆยังห้องแห่ง ยังพาเที่ยวเมืองไทยเลยพี่น้อยพายกครอบครัวมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ นี่แหละ ประเทศที่เขาต้อนรับอย่างดีนะครับผมก็ใครๆก็อยากก็อยากจะมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ โอ้สุดยอดจริงๆครับผม ว้าว นี่เห็นบอกน้องๆก็ถ่ายรูปกันน่ารักมาก ยังไม่หมดเลยทุกคนยัง รอขึ้นเรือเรื่อยๆนะครับ ว้ามาแบบไม่หยุดเลยทุกคน โอ้อันนี้จะเป็นสาวอินโดหรือเปล่านะ นี่ไม่แน่ใจกันนะครับผมจะเป็นสาวอินโดหรือเปล่า อ๋อเห็นบ่ มาแบบเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยทุกคน อินโดนีเซียนะครับผม ว้าวอันนี้คือ นี่เห็นบ่ สาวอินโดนี่ อ่า อ่าอินโดนี่ เพราะว่ามาแบบมาแบบยกขบวนเลยเนาะ
มาแบบเป็นขบวนใหญ่
ไม่เป็นขบวน
น่าจะถึงสี่สิบคนนะเนี่ย
โอ้ได้ได้ยังไม่หมดเลยนะ อ๋อ ใช่สาวอินโดจริงๆทุกคน เบิ้งแถวยาวมากเลยทุกคนเลย โอ้โหมาจากไหนก็ ไม่รู้ทุกคน อ๋อ นี่เห็นบอทุกคนพากันต่อแถวเลยทุกคน ว้าว สาวอินโดจริงๆทุกคนมาแบบนี้ไม่หยุดเลยทุกคน ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับบ้า มาเป็นขบวนอย่างนี้เลยทุกคนโอ้โห สุดยอดเลย เห็นบ่ พากันยางต่อแถวกันเห็นบ่ทุกคน นี่แหละ ขอบคุณพี่น้องชาวไทยมากๆนะครับที่มาต้อนรับนักท่องเที่ยวมาแบบไม่หยุดเลยทุกคน ขอบคุณ นะครับ ว้าว โอเคครับบาร์ปีเตอร์ขอจบคลิปเรื่องนี้ก่อนนะครับผมไปรับชมคลิปต่อไปเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บาร์ปีเตอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ